รากเน่าโคนเน่าเน่าคอดินนะคะลูกค้าต้องเจอกล่องนี้เลยค่ะ แบคเคียวนะคะลูกค้าค่ะตัวเด็ดตัวขายดีเลยค่ะครอบจักรวาลเรื่องเชื้อราใต้ดินเลยค่ะ รากเน่าโคนเน่าเน่าคอดิน ล้างไฟท็อปราดำพิเทียมค่ะลูกค้า ใช้งานได้หมดเลยค่ะทั้งป้องกันแล้วก็รักษาเลยค่ะ กล่องนี้นะคะลูกค้าค่ะเป็นสารสองกลุ่มบวกในกล่องเดียวเลยค่ะโพรพาโมคาบบวกกับเมทาแล็กซิลค่ะ ใช้งานได้ดีมากเลยค่ะลูกค้า ถ้าใครใช้พ่นเพื่อป้องกันนะเท่ากับฉีดวัคซีนกับพืชเลยค่ะลูกค้าพ่นเพื่อรักษาก็ได้เหมือนกันค่ะ ราดลงดินก็ได้นะคะนะ แช่กล้าก่อนปลูกเนี่ยดีเยี่ยมนะคะลูกค้า ป้องกันรากเน่าโคนเน่าได้ดีมากค่ะ แช่พันธุ์มันสำปะหลังก่อนปลูกก็ใช้งานได้ค่ะ กล่องนี้นะคะลูกค้าขามี สอง ขนาดค่ะ ทั้ง หนึ่ง กิโลกรัมแล้วก็ ห้าร้อย กรัมค่ะ พร้อมส่งทั้ง สอง ขนาดของเข้าเรียบร้อยเลย อัตราใช้นะคะประมาณ สี่สิบ กรัมค่ะลูกค้าหรือว่า สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะลูกค้า จัดไปได้เลยค่ะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ กดได้เลยค่ะ